ສະບາຍດີທຸກท่าน เอาละ มื้อนี้พวกเฮาจะมาลมกันเรื่องที่กำลังเป็นกระแสแฮงที่สุดในโลกเทคโนโลยีตอนนี้เลย นั่นก็คือเรื่องปัญญาประดิษฐ์ทั่วไป หรือ AGI คำนี้มันมีความหมายว่าแนวใดกันแท้ มันเป็นเพียงกระแสที่คนตื่นเต้นกันไปเองหรือว่ามันกำลังจะมาเปลี่ยนโลกของเฮาแท้ๆ และคำถามที่ใหญ่ที่สุดก็คือ ตอนนี้เฮาเข้าใกล้มันส่ำใดแล้ว มาซอกหาคำตอบนำกัน คำถามที่ทุกคนถกเถียงกันหลายที่สุดในตอนนี้ก็คือ AGI มันมาฮอดแล้วแท้บ่ เพราะว่าผู้เชี่ยวชาญบางกลุ่มก็ออกมาเว้าอย่างมั่นใจเลยว่ามันมาฮอดแล้ว แต่ว่าอีกกลุ่มหนึ่งก็ยังคิดว่ามันเป็นเพียงเรื่องไกลโต เป็นเรื่องของอนาคตที่ยังอีกดน แล้วความจริงมันเป็นแนวใดกันแท้ มื้อนี้พวกเฮาจะมาเจาะลึกข้อมูลที่มีอยู่ เบิ่งหลักฐานตัวจริงไปพร้อมๆกันเลย โอเค ก่อนอื่นหมดเลยเนาะ เพื่อให้พวกเฮาเข้าใจตรงกัน เฮามาลองแยกแยะกันก่อนระหว่างโลกในหนังกับความเป็นจริง เฮามาตั้งหลักกันก่อนว่า สิ่งที่นักวิทยาศาสตร์กำลังพัฒนากันอยู่นี่ มันแม่นหยังกันแท้ พอเว้าเรื่อง AGI ปุ๊บ หลายคนก็คงจะคิดถึงภาพหุ่นยนต์คนเหล็กในหนัง Terminator แม่นบ่ แต่หยุดไว้ก่อน ประเด็นสำคัญที่สุดที่เฮาต้องเข้าใจก็คือ AGI ที่เขาเจ้ากำลังสร้างกันอยู่นี่ มันหมายถึงการสร้างสมอง บ่แม่นร่างกาย มันคือการสร้างซอฟต์แวร์ที่มีความคิด มีความฉลาดเทียบเท่ามนุษย์ ส่วนเรื่องการสร้างร่างกายหุ่นยนต์ให้มันนั่น อันนั้นเป็นอีกเรื่องหนึ่ง เป็นเวียกของวิศวกรรม มื้อนี้เฮาจะมาโฟกัสกันที่เรื่องสมองนี่แหละ บัดนี้เฮามาเบิ่งกันว่า แล้วการที่จะก้าวจาก AI ธรรมดาที่เฮาใช้กันอยู่ทุกมื้อนี้ ไปสู่ AGI ที่สามารถคิดได้แท้ๆ มันต้องมีหยังเปลี่ยนแปลง อิหยังคือจุดเปลี่ยนที่สำคัญที่สุดที่เฮ็ดให้มันแตกต่าง ความแตกต่างหลักๆเลยก็คือ AI ที่เฮาเห็นกันอยู่ตอนนี้เนาะ เขาเอิ้นว่ามันเป็น specialist หมายความว่ามันเก่งหลายในเวียกใดเวียกหนึ่งโดยเฉพาะ เช่น หลิ้นหมากกระดานเก่ง เขียนโค้ดเก่ง หรือว่าแนะนำหนังที่เฮามักได้ แต่ AGI นี่ โอ้ มันคนละเรื่องเลย เป้าหมายของมันคือการเป็น generalist คือการมีความสามารถระดับมนุษย์ในทุกๆด้าน ลองคิดภาพเบิ่งว่ามันสามารถเป็นได้ทั้งนักวิทยาศาสตร์ที่ค้นพบยาใหม่ เป็นศิลปินที่แต้มรูปงามๆ และเป็น ซี อี โอ ที่วางแผนธุรกิจได้ ทั้งหมดนี่อยู่ในโตเดียวกัน มีคนเปรียบเทียบไว้ได้ดีหลาย เขาบอกว่า AI รุ่นเก่าๆหั่น มันคือกับนกแก้วที่ฉลาดสุดๆเลย พอมันอ่านข้อมูลมาหลายมหาศาล มันเลยสามารถเดาคำตอบไปได้อย่างถูกต้อง เฮ็ดให้คำตอบของมันฟังเบิ่งคือฉลาดหลาย แต่ถามว่ามันเข้าใจความหมายของสิ่งที่มันเว้ามาแท้ๆบ่ คำตอบคือบ่ มันเพียงแต่ท่องจำมาเว้า และอันตรายของมันก็คือบ่อนนี้แหละ การให้ข้อมูลที่ฟังเบิ่งคือจริง แต่มันอาจจะผิดก็ได้ เอา แล้วอีหยังคือสิ่งที่จะเปลี่ยนนกแก้วตัวนี้ ให้กลายเป็นนักคิดที่แท้จริงได้ จุดเปลี่ยนที่สำคัญที่สุดมันอยู่บ่อนนี้แหละ คำตอบก็คือ การให้เหตุผล อันนี้แหละคือส่วนผสมลับที่จะปลดล็อกทุกอย่าง และเทคนิคที่เขาเจ้าใช้เพื่อสอนให้ A I ฮู้จักให้เหตุผลนี้ เขาเอิ้นว่า Chain of Thought หรือแปลง่ายๆว่าสายโซ่แห่งความคิด มันคือกับว่าเวลาเฮาเจอปัญหาเลขยากๆ เฮาจะบ่ได้ตอบออกมาโลดแม่นบ่ เฮาจะค่อยๆ คิด เขียนวิธีแก้ออกมาเทื่อละขั้น อันนี้ก็คือกันเลย เฮาสั่งให้ A I แสดงขั้นตอนการคิดของมันออกมา แยกปัญหาใหญ่ออกเป็นปัญหาย่อยๆ แล้วค่อยๆ แก้ไปเทื่อละขั้น นี่แหละคือการเปลี่ยนจากการเดามาเป็นการคิด เอา ลองเบิ่งตัวอย่างง่ายๆ นี่เนาะ ถ้าเฮาถาม A I รุ่นเก่าว่า ในคำว่า strawberry มีตัว R จักโต มันมักจะตอบผิด ตอบว่า หนึ่ง เป็นหยัง ก็เพราะว่ามันบ่ได้คิด มันเพียงแต่เดาจากรูปแบบที่มันเคยเห็นมา มันอาจจะจื่อได้ว่าคำนี้มีตัว R อยู่ แต่มันบ่ได้ลงมือนับแท้ๆ แต่พอเฮาบอกให้มันใช้ Chain of Thought ผลลัพธ์เปลี่ยนไปเลย เบิ่งแม้ว่ามันคิดแนวใด หนึ่ง. มันบังคับตัวเองให้สะกดคำออกมาก่อน S T R A W B E R R Y สอง. มันค่อยๆ นับตัว R ทีละตัว และ สาม. มันก็ได้คำตอบที่ถูกต้องคือ สาม ตัว เห็นบ่ นี่แหละ มันบ่แม่นการเดาอีกต่อไปแล้ว แต่มันคือการคิดอย่างมีขั้นตอน โอเค เมื่อเฮาฮู้แล้วว่า A I มันเริ่มคิดเป็นแล้ว คำถามต่อไปก็คือ ตอนนี้เฮาอยู่ขั้นใดแล้วในการเดินทางไปสู่ A G I? ทาง OpenAI บริษัทผู้นำด้าน A I เขาเจ้าได้สร้างกรอบการวัดแทกไว้ เพื่อให้เฮาเห็นภาพได้ชัดเจนขึ้น OpenAI เขาแบ่งออกเป็น ห้า ระดับ ระดับ หนึ่ง Conversational คือการลมกันได้คือคน อันนี้เฮาผ่านมาแล้วกับ ChatGPT ระดับ สอง Reasoning การให้เหตุผล อันนี้แหละที่เฮาเว้ากันอยู่ และที่น่าตื่นเต้นก็คือ ตอนนี้เฮากำลังก้าวเข้าสู่ระดับ สาม คือ Agent ส่วนระดับ สี่ และ ห้า คือ Innovation และ Organization อันนั้นเป็นเรื่องของอนาคต แม่นแล้ว ตอนนี้เฮากำลังเข้าสู่ยุคของ Agent Agent มันคือหยัง คิดภาพง่ายๆ ก่อนหน้านี้ A I เป็นคือที่ปรึกษา เฮาถามมันตอบ แต่ Agent นี้มันเป็นคือผู้ช่วยส่วนตัวที่ลงมือเฮ็ดเวียกให้เฮาเลย ตัวอย่าง แทนที่จะถามแต่ละอย่าง เฮาสามารถสั่งกว้างๆ ได้เลยว่า จองการเดินทางไปหลวงพระบางให้แด่ท้ายอาทิตย์หน้า หาโฮงแฮมดีๆ และเซารถจักรให้พร้อม แล้วเอเจนต์ก็จะไปจัดการทุกอย่างให้เองจนสำเร็จ แต่เดี๋ยวก่อนเนาะ ก่อนจะไปเรื่องเอเจนต์เต็มตัว ข้าพเจ้าอยากจะดึงกลับมาเบิงระดับ สอง เรื่อง reasoning อีกเทียหนึ่ง เพราะว่ามันมีเรื่องที่น่าทึ่งสุดๆ เกิดขึ้นอยู่จุดนี้ เป็นการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ที่เป็นพื้นฐานของทุกอย่างเลย เอาละ มาเบิ่งข้อมูลโตนี้ เป็นตาตกใจเลย มีแบบทดสอบอันหนึ่งที่เอิ้นว่า A R C A G I มันคือแบบทดสอบ ไอ คิว ของ AI ที่ยากที่สุด รุ่นก่อน โอ วัน เฮ็ดคะแนนได้ประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ก็ถือว่าโอเคเนาะ แต่รุ่นใหม่ โอ สี่ ได้เท่าไหร่ฮู้บ่ แปดสิบเจ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ จาก สามสิบ พุ่งขึ้นไป แปดสิบเจ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ภายในรุ่นเดียว อันนี้บ่แม่นค่อยๆ พัฒนาแล้ว อันนี้เขาเอิ้นว่าก้าวกระโดด แล้วมันเฮ็ดได้แนวใด วิธีการของมันฉลาดหลาย คิดภาพตามเนาะ มันคือกับว่าให้ AI ลองคิดหาวิธีแก้ปัญหาเป็นร้อยๆ วิธี วิธีดีแด่บ่ดีแด่ปะปนกันไป แล้วก็มี AI อีกตัวหนึ่งเฮ็ดหน้าที่เป็นคืออาจารย์ใหญ่ มาคัดเลือกเอาเฉพาะวิธีคิดที่ดีที่สุด จากนั้นก็เอาคำตอบตัวอย่างที่ถูกต้องที่สุดนี่แหละ กลับไปเป็นบทเรียนให้ AI ตัวทำอิดเรียนรู้ มันคือการสร้างวงจรการสอนตัวเองให้เก่งขึ้นเรื่อยๆ ฟังเบิ่งคือดีหลายแม่นบ่ แต่ทุกอย่างมันมีต้นทุนของมัน ความฉลาดขนาดนี้ก็ต้องแลกมาด้วยต้นทุนที่มหาศาลคือกัน มาเบิ่งกันว่าอุปสรรคใหญ่ๆ ที่ยังขวางทางเฮาอยู่มีหยังแด่ โตเลขนี้อาจให้หลายคนอึ้งไปเลย การที่ AI รุ่นใหม่สุดจะตอบคำถามยากๆ ในแบบทดสอบนั้นได้เพียงข้อเดียว ใช้ต้นทุนในการประมวลผลเท่าไหร่รู้ป่ะ หนึ่งพัน ดอลลาร์สหรัฐ พันดอลลาร์เพื่อตอบคำถามข้อเดียว คิดเบิ่งว่ามันแพงขนาดใด ฉะนั้นถึงมันจะเก่ง แต่การที่จะเอามาใช้ทั่วไปได้ในตอนนี้ ยังเป็นไปได้ยากหลาย สรุปแล้ว ปัญหาใหญ่ๆ ที่ยังเป็นกำแพงขวางเฮาไว้อยู่ ก็มีอยู่สามอย่างหลักๆ อันที่ หนึ่ง พลังงาน มันกินไฟหลาย ต้องการพลังงานมหาศาลเพื่อให้มันคิดได้ อันที่ สอง ต้นทุน เรื่องที่เฮาเห็น มันแพงโพด และอันสุดท้าย อันนี้แหละยากสุด คือ alignment เว้าง่ายๆ ก็คือ เฮาจะมั่นใจได้แนวใดว่า AI ที่มันฉลาดกว่าเฮา มันจะคิดและเฮ็ดเพื่อผลประโยชน์ของมนุษย์ บ่แม่นต่อต้านเฮา เอา ลองคิดภาพตามแบบม่วนๆ เบิ่งเนาะ ขนาดตอบคำถามข้อเดียวในคอมพิวเตอร์ ยังแพงขนาดนี้ แล้วคิดเบิ่งว่าหุ่นยนต์เทอร์มิเนเตอร์ในหนังหั้น ที่มันต้องคิด ต้องแล่น ต้องสู้ วางแผนตลอดเวลา มันสิต้องใช้พลังงานหลายส่ำใด บางทีโลกอาจจะหมดไฟฟ้าก่อนที่มันจะยึดโลกได้ซ้ำ นี่ก็เป็นสิ่งที่เฮ็ดให้เฮาเห็นภาพความท้าทายได้ชัดเจนขึ้น และสุดท้ายนี้ ขอถิ่มท้ายไว้ด้วยคำถามที่อาจจะสำคัญที่สุดสำหรับมวลมนุษยชาติเฮาเลย ถ้ามื้อหนึ่ง AI มันสามารถคิดได้ สร้างสรรค์ได้ เฮ็ดเวียกได้ดีกว่าเฮาในทุกๆ ด้าน แล้วบทบาทของมนุษย์เฮาแม่นหยัง อิหยังคือสิ่งที่ยังเหลือให้เฮาเฮ็ด อิหยังคือคุณค่าของการเป็นมนุษย์ นี่บ่แม่นเรื่องไกลโตอีกต่อไปแล้ว แต่เป็นคำถามที่พวกเฮาทุกคนต้องซ่อยกันซอกหาคำตอบ